มาเถิดกัลยาณมิตร
และที่สำคัญที่สุดสิ่งที่นักการเมืองไม่รู้ สิ่งที่นักการเมืองทั่วไปไม่รู้ นักการเมืองที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมแท้ๆไม่ได้เป็นนักการเมืองโลกุตระไม่ได้เป็นนักการเมืองที่ลดกิเลสได้จริงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่นักการเมืองไม่รู้คือการสร้าง การเป็นนักการเมืองที่ดีที่สุด การสร้างความอยู่เย็นเป็นสุขให้กับสังคมที่ดีที่สุดคือ สร้างคน ให้พึ่งตน และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือสิ่งที่นักการเมืองทั่วไปทำไม่เป็น แต่เรารู้ว่านี่เป็นรหัสเดียว เป็นองค์ความรู้เดียวที่จะกอบบ้านกู้เมืองและก็กอบกู้โลกได้ ที่จะกอบกู้มนุษยชาติให้อยู่เย็นเป็นสุขได้นี่ ต้องทำให้คนนี่นะพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ ให้คนนั้นมีมิตรดี ให้คนนั้นพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้และให้คนนั้นมีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือกัน ให้คนมีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือกัน ถ้าทำอันนี้ได้นี่สังคมจึงจะอยู่เย็นเป็นสุข คนพึ่งตน ในสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต ที่เราพูดมาทั้งหมดนั่นแหละ รวมทั้งสิ่งอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอาหารไร้สารพิษไม่ว่าเป็นเศรษฐกิจพึ่งตนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นพลังงานพึ่งตนไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีอื่นๆเนี่ยให้คนพึ่งตนให้ได้มาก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  พึ่งตนในราคาถูกให้ได้มากถ้ามีมิตรดีจะพึ่งตนในราคาถูกได้ อย่างนี้เป็นต้น คนจะพึ่งตนในราคาถูกได้ นะ อย่างนี้เป็นต้นนะจะพึ่งตนได้ ในราคาถูกด้วย เราจึงช่วยให้คนพึ่งตนในราคาถูกได้ นะเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันพอคนพึ่งตนเองได้แล้วคนรู้คุณค่าของการแบ่งปันคนเข้าใจเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งรู้จักวิบากดีวิบากร้าย เข้าใจธรรมะรู้จักวิบากดีวิบากร้ายก็จะมีน้ำใจเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ไปเป็นลำดับ การสร้างคนแบบนี้แหละจะเป็นการพัฒนาประเทศที่ดีที่สุดจะทำให้ประเทศชาติอยู่เย็นเป็นสุขที่สุด เพราะฉะนั้นการเมืองที่ดีที่สุดต้องสร้างคนให้มีธรรมะแบบนี้ เท่านั้น
มาปลูกดอกไม้ให้งามตระการบนเส้นทางพาดผ่าน สู่ฟ้าไทย